สวัสดีค่ะทุกคน 皆さんこんにちはมาพบกับช่อง PariPariStory นะคะ แล้วก็วิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศของ Christmas Market ในประเทศญี่ปุ่นกันเนาะ อันนี้จะเป็น Christmas Market ในเมืองนาโกย่าปี 2023 แล้วภายในงานนะคะก็จะมีการจัดแสงสีให้มันดูอบอุ่นคล้ายๆกับวันคริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็ในงานเนี่ยก็จะมีตั้งต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เอาไว้ให้ถ่ายรูป แล้วก็เราอยากจะบอกว่าวันคริสต์มาสในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวันของคัปปุรุนะคะ หรือว่าวันของคู่รักเนาะก็จะออกมาเดทกันในวันนี้ซะเยอะนะคะ แล้วก็ในงานเนี่ยก็จะมีการขายสักกะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าสักกะ หรือว่าเป็นของตกแต่งของน่ารักปุ๊กปิ๊กกระจุกกระจิกอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนาะ ก็จะมีพวกการ์ดคริสต์มาสหรือว่าตุ๊กตาลมลุกรัสเซียที่อันเนี้ยเป็น point เลยก็คือจะเห็นได้ทุก Christmas Market ในประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็ในงานเนี่ยก็จะมีบูธเอาไว้ให้ทำของ handmade อันนี้ที่ทุกคนเห็นก็จะเป็น candle stand นะคะ ก็จะให้เลือกว่าเราอยากตกแต่ง candle stand ของเราอะออกมาเป็นแบบไหน เราก็เลือกเป็นสีเขียวกับสีส้ม เพราะช่วงนั้นอินกับสีเขียวสีส้มมากเลย
どうやって？入らん。
ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ก็จะอันเนี้ยใช้เวลาไม่เกิน 30 นาทีนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็พอทำเสร็จเนี่ยก็ยกไปให้ตรงบูธเนาะ ให้เขาใส่เจล อันนี้คือเสร็จแล้วทุกคน หน้าตาดูภูมิใจไหม <laughs>
できたの早い。